ครับสวัสดี FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหล่พารวยครับพี่น้อง พาพี่น้องแฟนคลับแฟนช่อง มาตามตัวเลขและแนวทางของน้องนิต้าครับเด็กหน่อยมหัศจรรย์ครับพี่น้อง FC ทุกท่าน เด็กหน่อย ฝันแปลกๆมานี่หลายหมวดหลายนั่นแหละครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ฝันเห็นนั่นยมทูตแน่ ฝันเห็นวิญญาณนั่นวิญญาณนี่แน่แต่ว่ามื้อนี้ FC ทุกท่านได้ยินข่าวว่าฝันอีกแล้ว แต่ว่าสิเป็นความฝันแนวใดให้พี่น้อง FC ทุกท่านครับไปฟังพร้อมๆกันกับแอดเองเขาก็มาหอดมาถึงกันครับพี่น้อง FC ทุกท่านบ่ฮู้ว่าน้องนิต้าเพิ่นสิฝันแนวใด เดี๋ยวเขาไปฟังพร้อมๆกันแนวตัวเลขและแนวทางงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 ครับพี่น้อง ก่อนจะไปชมคลิปนี้ขอฝากด้วยนะพี่น้องเด้อฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางทีมงานนำแน่นะครับพี่น้อง นำแหล่พารวยไปครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องลิตาครับโอ้น้องลิตาคือคนสวยแท้ว่ามื้อนี้เออ
สวัสดีค่ะคนสวย
สวยแท้มื้อนี้เนาะ
อัน อีหลาฝันว่าจังไดก็งวดที่แล้ว
ฝัน
อีพ่อตายบ่
อีพ่อตายแม่นบ่ ฝันว่าอีพ่อตายติ
ฝันว่าอีพ่อตายไสอันมาโซ่ตัว ให้อีหลาถือเบิ่งดูน่ะนุช
แต่ละในคนละอันเด้ออันนี้อันใหม่
อันนี้หลานเจนุชเพิ่นเด้อ
อันนี้อันใหม่อันเก่า
ไม่
ใส่ยกขึ้นเบิ่ง ค่ะ60นะคะ อายุของ พ่อของน้องลีตาที่น้องลีตาฝัน ว่าอีพ่อตายบ่ลูก ติ
ฝันว่า
เว้าแฮง
ตาฝันว่าผีเปรตแล้ว
ฮะฝันใหม่แล้วบ่เอ้า
ฝันใหม่ละ
เจนุชจับออกก่อนนี่งวดเก่าเด้อไปเบิ่งคลิปย้อนหลังกันแล้ว
เอา งวดเอางวด เอาเว้ากันนี่ฝันว่าจั่งใด
ฝันว่าจั่งใดก็เว้าแฮงให้แม่บัวหูยินเด้
ตาเห็นผีเปรตอยู่หน้าบ้านตา ตาลุกขึ้นมาไปเข้าห้องน้ำแล้วตาเห็นผีเปรต
เฮ้ย
พี่เป็ดตัวใหญ่บ่ลูก
ใหญ่
ตัวส่ำไหนลูก
เฮ้ย
โอ้โธ
สูงแรง
อันใด
อืม
ติล่ะ
ก็
สูงแรงบ่
อืม
ป๊าดมันยืนจังไดมัน
โอ้สูง
ดีจั่งซี้
จังชี้บ่
เออ
มันเฮ็ดมือจั่งใดลูก หือ
มัน
เฮ็ด
มันเฮ็ด
เฮ็ดจังได
หน้าเฮ็ดมือจั่งใด
จั่งซี้
เบิ่ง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 ชัดๆพี่น้องเฮ็ดจังไดก็
มันเฮ็ดจั่งซี้
เออ
โอ้เฮ็ดจังชี้เลยบ่ จังชี้เลยบ่
โอ้โอ้มันเอามือไปทางหนางซั่นน่ะ อืม
เอาเจ้าไปพันมือหลานเฮ็ดจัง เอาแขนออกอ่ะ
เออเอาแขนออกก็ได้หนาวบ่อีหล่าคือได้ห่มผ้าลูก
เดี๋ยว
อืมโอ้
เพิ่นหนาวเพิ่นอาเจน
อืมมันหนาวเนาะอากาศยามมื้อเช้ามันหนาว
อันนี้จังไดก็ลูกจัง
อืม
มันเฮ็ดจั่งใดก่อนล่ะเฮ็ดมือ
ไดก็ลูก
มันเฮ็
จั่งใด
ยกให้เบิ่ง
ดจั่งซี้
เฮ็ดจั่งซั้นน่ะ
โอ้เนี่ย
ป๊า
เป็นตาย้า
เดี๋ยวเฮ็ด
ดโธ่
นแท้
ข้างไว้เฮ็ดข้างไว้
อืม
เพิ่นผีหยังก็ลูก
อืม
ผีเปรต
ผีเปรต
ผีเปรตโอ้
ป๊าดโธ่
ปาดอีดาไปห้องน้ำ
มันติด
อืม
กลับมาก็ยังเห็น
อะยกขึ้นสูงๆนี่ลูกอืม
เห็นมันแลบลิ้นนำ
โอ้แลบลิ้นนำ
มันแลบจังได
มันแลบจั่งใดเบิ่งดู
เฮ็ดจั่งใดแล้วขึ้นใด
กูย่านเด้
เออ
โอ้เป็นตาย้านแท้
โอ
พี่น้อง้
เป็นตาย้านแท้มันแลบลิ้นยาวบ่ลูก
แม่น
ป๊าดโธ่
โอ้ ยขนคิงลูกพี่น้อง
อืม มันมาหาลิต้าติ
มันว่าจังไดแน่
มันบอกว่า อีหล้าคือบ่เข้าห้องน้ำ แล้วหล้าบอกว่ามันเป็นอิหยังล่ะ
อ่า
อืม
อืม
มันเป็นอิหยังล่ะวะติ
อืม
อืมมันว่าบัดมันว่าจั่งใดอีกลูก
มันว่าจังไดบัด
เอ้า ถามซื่อซื่อบ่ได้ติ เดี๋ยวสิเอาตับไปกิน
โอ้
ว้าย เดี๋ยวตามไป
เออ
อีหลาบ่ย้านบ่ลูก
แล้วตาก็มีดาบ อั่น ฆ่าผีนำ
โอ้มีดาบฆ่าผีนำ
ว้าย ผี
อืม
ผู้หญิงผู้ชายล่ะผี มันเป็นผู้ชาย
ชาย
ผู้ชาย
อืม
ฆ่ามันตายเลย
บ่มีผี
โอ้
เปรตติ
โอ้เป็นเปรตโอ้บ่รู้จักผีครับ FC ครับที่จริงน้องลิต้าว่าเป็นเปรตบ่แม่นผีว่าซั่น
โอ้มันเป็นเปรต โอ้ โอ้มันเป็นเปรตบ่แม่นผี
เออเป็นเปรตบ่แม่นผีอือ
มันโตสูง
มัน
ตัวสูง
ขาใหญ่
ตัวสูง
ใหญ่
เลยบ่
อืม
ว่า
ส่ำกกตาลบ่ยะ
ใหญ่แรงบ่
ส่ำเหล็กเลย
ส่ำ
โอ
โอ้ส่ำเหล็กเล้ย
เหล็กเลย
พู้น
ป๊าดโธ่สูงคักเออเหล็กสูงขนาดเดะเหล็ก4 เมตร
ป๊าดเหล็กสูงเลยเนาะ เหล็กหลังคาเรือนนี่ล่ะสูงเออ 4 เมตรพู้นล่ะเนาะ
4 เมตรพู้นแหล้ว ป๊าดปะก็สิส่ำต้นตาลตั่ว4เมตรเนาะ
พู้นแหล้ว
อืม
อืมป๊าดโธ่อืม
บาดนี้
อืม มันบอกเลขอีหล่าบ่ลูก
มันบอกบ่
บ่
มันบอกตัวใดลูก
บอกว่าตัวใด
เว้าแรงเด้อเลขนี่
อืม
บอกตัวใดล่ะ
บอกตัวใด
มันบอกตัวใด
665
665
665
อุ้ยบ่ใหญ่ไหวตรงกับเจ้าเอาแมวจับเลขอ่ะ
โอ้โธ่ เออ เออ แม่นอีหลีอะ
มันจับให้เจ้า 665
66 2 เที่ย
อือ
โอ้โอ้มันบอก
มันจับ
มันบอก
ฟอั่นมันบอกแรงบ่ลูก
มันบอกแรง
แม่น
อืม
665ว่าซั้น
โอ้โธ่
665ป๊า ด
อืม
งวดที่แล้วอีหลาฝันว่าอีพ่อตาย
อืม เออ
อีพ่อนี่อายุ60 กับอัน61บ่เจนุช
อืม
แม่น
อืม
งวดนี้ผีหยังเกาะ
ผีเปรต
ผีเปรต
มันบ่แม่นผีเพิ่นว่ามันเป็นเปรต
อืม มันเป็นเปรตบ่แม่นผีเออมันบอก 665
66โอ้ 665โอ
มันเป็นเก้า
ป๊าด
้
ได้บ่พ่อไหวฝันโลดเนาะ
เออเป็น965ก็ได้
ป๊าด
เก้าโอ้ยบ่เก้าเก้าห้าตัว
เออเออแม่นเป็นได้เบิดน่ะ
ป๊าดมันสิกินตับหนูเลยบ่
มันสิกินตับ
แม่น แต่ตาก็เลยฆ่ามัน
อืม
โอ้ยอีหลาคือเก่งแต่ว่าไปฆ่าเปรต
อ๋อ
ป๊าด
ฆ่าเปรตได้เก่งขนาดเด้
อืม
ตาบ่ย้าน
โอ
ตาเศร้าย้านแล้ว
้ อืม
แม่น
อีหลาเคยเห็นแบบบ่ฝันนี่เคยเห็นบ่
เคย
เห็นอยู่ไส
อยู่ข่าว
อยู่ข้าว
ข่าวอันนั้นแหมข่าวเสือกแหม
โอ
ข่าวเสือกข่าว
เออ้เสือกข่าวอะนะ
ข่าวเสือกข่าว
อันเสียกที่เขาอันนั้นบ่
เออ
เออเสือกข่าว
มันห้อยห้อยอยู่อัน
มันห้อย
เออเสือกข่าว
โอ้เพิ่นเอิ้นเสียกข่าวติ
เสือเออเสือก
เออเสือกข่าว
โอ
ข่าว
อืม้ มันไปห้อยอยู่หั้นบ่ลูก
เออ
แม่น
โอ
แม่น
เพิ่นเอิ้นเสียก
้
เสือ
ข่าว
อืม
เอิ้นเสือกข่าวลายๆเนาะเสือกข่าวเออเขาเอิ้นเสือก
อืมเออแต่ลายใหญ่ๆเสือกขาวเท่าแขนนี่
อ
ข่าว
เขาเอิ้นเสือกขาว
ืม
เสือกเขาเอิ้นเสือกข่าว
อือนั่นน่ะ
อีหลาเซาย้านแล้ว
อืม
แม่นจ้ะ
อืม
อีหลาซื่อกับสิ่งจั่งซี้ได้เนาะ
ได้ว่ะ
พ้อแต่น้อยเลยบ่ลูก
อืม
พ้อตัวน้อยบ่
พ้อแต่ใหญ่
โอ้
โอ้ตอนใหญ่จั่งพ้อโอ้
เออเพราะว่าเพิ่งจำความได้
แม่น
ตอนน้อยๆมันจำความบ่ได้
อีหลาอยู่ปอใดล่ะลูก
ป.1
มันป
เอ้
ปหนึ่ง
.1 อืมเออ
ยอยู่ปหนึ่งคือเก่งแต่ว่า
เออจำเพิ่งจำได้
บอกถูกมาสองงวดแล้วเนาะเจนุชเนาะ
อืม อืม
โอ้สองสามงวดแล้วเด้
อันนี้บ่งวดที่
สามงวดแล้ว
3งวดแล้วบ่
สามแล้ว
สามงวดละเออ
อืม
แม่น
งวด
สามแล้ว
อืม
ที่สามนี่
หนึ่งสองสามเออสามงวด
ฮะ
ถ้าเลข อั่น ถูกนะตาสิอยากได้ไมค์ที่ใส่หู
เออโอ้อยากได้ไหม
อั่นใส่หม้องปากนี่
โอ
โอ้อีหลาสิเป็
อ๋ออยากได้
้
นนักร้องซั่นบ่
ไหม เอ้ยล่ะจะเป็นนักร้องบ่โอ
แม่น
สโมท้อก
ฮะ
Small talk
เป็นสมุ
อ่า
เออใส่หูสองข้างก็ใส่ปากเว้าหั้นนะ
ทอกบ่
แมน
อันเอา
เขาเอิ้น small talk
สองอันแล้วก็ไมค์อันเดียวบ่แม่น
โอ้
เออ
แล้วก็ลำโพงแล้วก็ไฟ
โอ้เทิงไมค์เทิงลำโพงพร้อม
แล้วก็เวทีด้วย
โอ้
ครบวงเลยบาดนี้
โอ้ครบวงจร
<laughs> ครบ
ตั้ง
อยาก
บ่ยาก
วงได้
แล้วก็อยาก
ตั้งวงได้
เออ ตาไหวมีแล้วคันถูกออกตัว
ตะไว้มีแล้ว
อีพ่อบอกว่าอยากได้สี่ประตู
นี้ให้
โอ้
โอ้จั่งได้4ประตู <laughs> ครบเลยบาดนี้
ครบวงจรเดี๋ยว
อีหลาสิไปเดินสายบ่ลูก
เดินซ้าย
เต้น
เออ
เลย
เป็นบ่
เต้นเป็นเนาะ
เต้นเป็นบ่
เต้นเป็นบ่เต้นให้เบิ่งดูเอาเต้นให้เบิ่งเอาเต้นๆเอา
เต้นให้เบิ่งนะมันเต้นจังไดวะ
เต้นไหมเต้นไหน
อา
มันเป็นตาเด
เต้นไหนว่าเต้น
เอา
นซื้อให้
แบบไหนเต้น
เอาเต้น
บ่วะ
แบบไหน
เต้นเต้นให้เบิ่งเต้นให้เบิ่ง
เอาใส่ละเอานี่เอานี่
มันนี่เต้นให้เบิ่ง
นี่เต้นแบบนี้
พัน
เออเดี๋ยวเออๆๆเอาเต้นให้เบิ่ง
เอาเต้นเนี่ยเอาพันข้อพันข้อพันข้อก่อน
เอาเต้นดึงดึงดึง
อืม
พันคอไว้เออ
พันข้อไว้
อาเอาเต้น
พันคอไว้ว่าเออ
เอาเต้นนั่นนี่
แล้วก็
เต้นแบบไหน
เออบัดอ่ะ
อืม อา
เอาเต้นแบบ
เอาพอแล้วแล้วลูกบ่ต้อง
แค่อัน
เอออันสิยกแขนบ่ขึ้นเออ
เอาเต้นนั่นเนี่ยเต้น
ยกแขนหัวขึ้น
เอา
เอาเต้นยก
เอาเต้นสิ
เต้น
แขนมาขึ้นเออ
โอ้เต้นก็เป็น
โอ้ยเดี๋ยวเอาไม้จังไดก็บ่เห็นบ่เห็นจังไดก็
เต้นดีๆเต้นดีๆสวยๆ เต้นทางไหน
เต้นจั่งสิ
โอ้
โอ้มันสิไปเดินสายมันสิเต้น
โอ้สิไปเดินสายไปหาเต้นว่าซั่น
ตาสิไปเต้นกับเอื้อยต้นหอม
โอ
โอ้เต้น้อีกรอบแม่เต้นจังไดวะ
เต้นทางไหนตึงเออ
เอ้ยคือเต้นสวยแท้
เอ อสิไปเต้นกับต้นหอมว่าซั่นครับ FC ครับ
นักร้องนักเต้น
เออ
กลัวครบวงจร
ตามประสาเด็กน้อยเนาะครับเนาะ FC ครับ
แต่ว่าให้ถามเจ้าก่อนงวดนี้มันสิถูกบ่
เขาไว้ลาเลขวะนี่
เขา
อ่านเขาท่าน
อยาก
เขาแท้
แล้วก็อยากได้สกูตเตอร์นำ
โอ
เออ้ ค่าเขาสามตัวได้แน่นอนนี่ล่ะ
อืมอืม
ไป
อืมนะ
ครับพี่น้อง FC ทุกท่านนี่ก็เป็นตัวเลขและแนวทางของน้องลิต้าครับพี่น้อง FC ทุกท่าน เด็กน้อยมหัศจรรย์เด้พี่น้อง เรียกงวดเมื่อกี้60กับฝันว่าพ่อตายพอแล้วอายุ60ปีได้พี่น้องงวดที่ผ่านมา ก็มีโชคมีชัยอยู่เรื่อยๆครับพี่น้อง FC ทุกท่านแต่ว่าบ่มีโอกาส <coughs> เดี๋ยวมาบอกมาจากันบันไดพี่น้อง เพราะว่าระยะทาง บ้านน้องนิต้า กับแอดเองมันก็ไกลกันเติบนะพี่น้องก็เลยบ่ได้แล่นมาหาเพิ่นตัวเลขและแนวทาง บ่ได้ออกช่องนั่นก็เข้าหลายงวดพี่น้องงวดนี้ก็แนวทางก็ออกมารูปแบบนี้แหล้วครับพี่น้อง FC ทุกท่าน3ตัวเป็น665ตัวเดียวแข็งๆครับพี่น้อง FC ทุกท่านไปตัดเด่นเอาพี่น้องเด้อ ทุกตัวเลขทุกแนวทางของน้องนิต้าครับพี่น้องที่น้อยมหัศจรรย์ งวดวันที่16พฤศจิกายน2565ครับพี่น้อง มักกะจังเอาน้ำเพิ่นบ่มักกะผ่านไปสั่นละครับพี่น้อง FC ทุกท่านทุกตัวเลขทุกแนวทางก็ได้มีความเสี่ยง พี่น้องก่อนจะลงทุนกับพิจารณาดีๆจังหน่อยตัวพี่น้องตัวเลขและแนวทางของน้องนิต้า แม่นบ่ได้ออกช่องเลขแล้วก็เข้าดีๆแต่พี่น้องได้หน่อยฝันแม่น ซื้อกับอันเรื่องแนวนี้ ส่วนมาก ส่วนมากจะซื้อกับเรื่องวิญญาณกับอันพญานาคกับสายนี่ ดูฝันเห็นแล้วนี่ดูครับพี่น้อง FC น้องนิตาฝันเห็นนะ ก็ชื่นชอบคลิปนี้ก็ขอฝากน้ำนี้พี่น้องเด้อฝากกดติดตามฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ฝากกดกระดิ่งติ้งติ้งไว้นำแน่พี่น้องเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆช็อตที่เด็ดจากทั้งช่องแหล่ป้ารวยครับ ก็โชคโชคมันๆลำลำเรื่อยๆกันสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ ก็ให้มีโชคมีชัยในงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 กับตัวเลขและแนวทางน้องนิต้าเป็นแนวทางให้พี่น้อง FC ทุกท่าน ทั้งช่องเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลางครับการตัดสินใจขึ้นอยู่นำ FC ทุกท่าน ฝากในเด้อพี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้แหล่พารวยน้ำแหน่พอกันไหมคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีงามๆครับ